คุณเชื่อไหมว่าเราไม่ได้เจอกันแค่เพราะบังเอิญ เคยเจอใครบางคนแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่แค่บังเอิญไหมคะ ซูมิอยากชวนคุณมาฟังเรื่องราวของ เอ็น สายใยบางๆที่อาจเปลี่ยนใจเราได้อย่างอ่อนโยน สวัสดีค่ะ ซูมิจาก SumiToMe เคยไหมคะ ที่คุณเจอใครบางคนในเวลาที่พอดี รู้จักบางสิ่งในช่วงที่ชีวิตต้องการ หรือได้ยินประโยคหนึ่ง ที่เหมือนมาตอบคำถามในใจเราเป๊ะเลย สิ่งเหล่านี้ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นเรียกว่า เอ็น หรือถ้าจะแปลแบบไทยๆ ก็คงใกล้เคียงกับคำว่าวาสนา หรือสายใยบางๆ ที่นำพาเราให้มาพบเจอกันค่ะ แต่ความพิเศษของคำนี้ อยู่ที่มันไม่ใช่เรื่องโชคชะตาอย่างเดียว แต่รวมถึงการเลือกเก็บรักษาสายสัมพันธ์นั้นไว้ด้วยใจค่ะ ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น เอ็น คือคำที่ใช้อธิบายสายสัมพันธ์ระหว่างคน บางครั้งมันเริ่มจากบังเอิญ แต่สิ่งที่ทำให้มันมีความหมาย คือความตั้งใจหลังจากนั้นค่ะ เหมือนกับเวลาที่คุณได้รู้จักใครคนหนึ่ง ความสัมพันธ์จะลึกขึ้นหรือหายไป ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทั้งคู่ดูแลสายใยนี้ยังไง ในญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าการได้พบกันหนึ่งครั้ง หรือของขวัญ เขาเรียกมุมมองนี้ว่า อิจิโกะ อิจิเอะ ทุกการพบกันมีแค่ครั้งเดียวในชีวิต เพราะฉะนั้น ถึงแม้จะเป็นคนแปลกหน้าที่นั่งข้างๆบนรถไฟ หรือเพื่อนร่วมงานที่เราทำโปรเจกต์ด้วยกันแค่ไม่กี่วัน ถ้าเรามองว่าเป็นโอกาสของ เอ็น หัวใจเราจะอบอุ่นขึ้นทันทีค่ะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ต้องการการดูแล ซูมิชอบเวลาที่คนญี่ปุ่นส่งโปสการ์ดหรือของฝากเล็กๆให้กัน มันไม่ต้องหรูหรา แต่แสดงถึง ฉันยังคิดถึงคุณอยู่ บางครั้ง แค่การทักทายสั้นๆ บนไลน์ หรือการเก็บความทรงจำดีๆ ไว้ก็เพียงพอแล้วที่จะต่อสายใยให้ยาวขึ้นอีก ไม่ใช่ทุกสายใยจะอยู่กับเราตลอดไป บางคนอาจผ่านมาเพื่อสอนบางสิ่ง แล้วก็หายไปจากชีวิต แต่เอ็นไม่เคยหายไปจริงๆ มันกลายเป็นความรู้สึกบางอย่างที่คงอยู่ในใจเรา ซูมิเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง ที่เราคุยกันสั้นๆ แค่ช่วงเรียน แต่ประโยคที่เขาพูดยังอยู่ในใจจนถึงตอนนี้ สุดท้ายซูมิอยากชวนคุณกลับมาดูว่า มีใครบ้างในชีวิตคุณที่คุณอยากดูแลสายใยกับเขาไว้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่เริ่มจากความตั้งใจเล็กๆ เพราะเอ็นคือของขวัญที่สวยงาม ถ้าเรามองเห็นมันจริงๆ ขอบคุณที่ฟังกันจนถึงตรงนี้นะคะ บางทีการที่คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ ก็อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจเป็นเอ็นเล็กๆ ระหว่างเรากับคุณก็ได้ค่ะ ฝากติดตาม Sumi To Me แล้วเราจะค่อยๆปั้นสายใยดีๆนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ